สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ มาพบกับครูแดงนะคะ ในการเรียนการสอนออนไลน์ในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ เนื่องจากสัปดาห์นี้นะคะ ทางโรงเรียนได้ หยุด ประกาศหยุดโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนได้ไปเข้าร่วมชมกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะคะ ซึ่งปีนี้นะคะ จังหวัดพัทลุงก็เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเนื่องจากมีกีฬาบางประเภทที่มาแข่งขันในเขตอำเภอตะโหมดนะคะ ทางโรงเรียนก็เลยอยากให้นักเรียนเข้าไปร่วมชม มีส่วนร่วมในกีฬาเยาวชน แห่งชาติในครั้งนี้นะคะ แต่เรื่องการเรียนการสอนก็สำคัญเราก็ไม่ได้หยุดนะคะ แต่ว่าเราปรับจากเรียนออนไซต์มาเป็นการเรียนแบบ ออนไลน์นะคะ ซึ่งการเรียนการสอนออนไลน์สำหรับสัปดาห์นี้ในรายวิชาสังคมศึกษา ซึ่งครูแดงนะคะ จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ เอ๊แต่นักเรียนอาจจะสงสัยคุณครูขาแล้วพุทธศาสนสุภาษิตคืออะไรอ่ะ หนูไม่เห็นรู้เรื่องเลย ไม่ต้องงงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาบอกความหมายของคำว่าพุทธศาสนสุภาษิตให้นักเรียนฟังนะคะ พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึงเป็นหลักธรรมที่เรียบเรียงเป็นถ้อยคำสั้นๆนะคะ และเพื่อใช้เป็นคติสอนใจเรานั่นเองนะคะ และก็ยังช่วยพัฒนาจิตใจของเราให้ เป็นคนที่มีจิตใจที่ดียิ่งยิ่งขึ้น จิตใจเราดีอยู่แล้ว พอเรามาเรียนพุทธศาสนาสุภาษิต จิตจากที่ดีก็จะดีเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ จะเป็นคนดีมากเลยนะคะ ทีนี้พุทธศาสนาสุภาษิตที่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองควรจะเรียนรู้มีอยู่สองหลักธรรมด้วยกันนะคะอ่ะเรามาดูหลักธรรมแรกกันเลยนะคะ หลักธรรมแรกคุณครูบอกแล้วว่าพุทธศาสนสุภาษิตก็คือเป็นหลักธรรมที่เรียบเรียงเป็นถ้อยคำสั้นๆใช่ไหมคะอ่าหลักธรรมแรกก็คือ นิมิตตัง สาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา อุ้ยคุณครูค่ะมันคืออะไรอะเป็นภาษาบาลีสันสกฤตหรือภาษาอะไร นะคะอ่าเป็นภาษาบาลีก็จริงเป็นคำพระก็จริงแต่มันมีคำแปลนะคะลูก อ่าสาธุรูสาอ่านิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาเนี่ยนะคะหมายถึงอ่าแปลว่าหมายถึงกับแปลว่าก็เหมือนเหมือนกันเนาะอ่า นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาหมายถึง ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดีนั่นเองนะคะอ่าโปรดฟังอีกครั้ง นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา หมายถึงความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะ แสดงว่าเราทุกคนเนี่ยจะต้องมีความกตัญญูกตเวทีนะคะลูก ความกตัญญูหมายถึงการรู้บุญคุณนะคะ ส่วนกตเวทีหมายถึงการตอบแทนบุญคุณนะคะนักเรียน ก็คือความหมายอันนี้ก็หมายถึงว่าคนที่มีความกตัญญูกตเวทีก็คือคนที่รู้จักบุญคุณของผู้อื่น และก็รู้จักที่จะตอบแทนบุญคุณของผู้อื่น ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องหมายของคนดีนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะแสดงความกตัญญูต่อใครได้บ้างล่ะ อ่า อันดับแรกเลย กตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ถูกไหมคะ จะแสดงความกตัญญูอย่างไรล่ะ ก็คือเชื่อฟังพ่อแม่ ง่ายๆเลยค่ะลูก น้องยังไม่ต้องเอ่อ เอ่อ ไปทำอะไรที่มันยากมากมายนะคะ ง่ายๆก็คือเชื่อฟังพ่อแม่ ประพฤติตนเป็นเด็กดีไม่ดื้อนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วนะคะ กตัญญูหมายถึงการรู้บุญคุณเรารู้ว่าพ่อแม่เนี่ยเสียสละใช่ไหมคะ เหนื่อยยากทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูเราถูกไหมคะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเพื่อจะหาเงินมาเลี้ยงดูเราถูกปะ ทีนี้เราก็รู้บุญคุณของพ่อแม่แสดงว่าเราเป็นยังไง เราก็มีความกตัญญูแล้วถูกไหมคะ พอกตัญญูปุ๊บก็ต้องกตเวทีถูกไหมคะ กตัญญูกตเวทีมันคู่กันถูกไหมคะลูก แล้วกตเวทียังไงอะ คุณครูบอกว่ากตเวทีหมายถึงการตอบแทนบุญคุณถูกปะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยการไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูพ่อแม่ยังไม่ถึงเวลานะคะ แต่สามารถตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้ด้วยการเป็นเด็กดีนะคะ ไม่ดื้อไม่โซน เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ทำตัวเหลวไหล ตั้งใจเรียน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วนะคะ นักเรียน ทีนี้อ่ะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แล้ว แล้วตอบแทนคุณอ่ะคนใครที่มีบุญคุณกับเราอีกอ่าคุณครูไง คุณครูมีบอกนักเรียนบอกคุณครูไม่มีบุญคุณอะไรกับหนูเลย มีนะ คุณครูเป็นคนที่คอยสั่งสอนให้ความรู้กับนักเรียนถูกไหม ก็ถือว่ามีบุญคุณกับนักเรียน ไม่ได้มาทวงบุญคุณนะ แต่แค่จะบอกคุณครูก็มีคุณครูเหมือนกัน ครูเนี่ยก็มีครูของครูเหมือนกันใช่ไหมคะ ครูก็ต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อครูของครูเหมือนกัน อ่านักเรียนเป็นลูกศิษย์ของครู ก็ต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อครูด้วยกัน รู้ว่าครูมาสอนนักเรียนรู้ว่าครูบางทีครูก็ตะโกนพูดกันแบบเสียงดังเจ็บคอนักเรียนก็โอ้ครูเหนื่อยนักเรียนก็รู้บุญคุณครูอ่าตอบแทนครูยังไงอ่ะกตเวทียังไงก็ตั้งใจเรียนเวลาครูสอนก็ไม่คุยนะคะครูให้การบ้านก็ทำส่งคุณครูทุกครั้งอันนี้ก็ถือว่าได้ตอบแทนบุญคุณครูแล้วนะคะอ่าทีนี้แล้วถ้าเป็นญาติผู้ใหญ่ล่ะอ่าในช่วงตอบแทนกตัญแสดงความกตัญญูกตเวทียังไงอ่าอย่างประเพณีสงกรานต์เนี่ยเราก็สามารถแสดงความกตัญญูกตเวทีได้นะด้วยการไปรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ถูกไหมคะอันนี้คือหลักธรรมข้อที่หนึ่งอะไรทบทวนหลักธรรมว่ายังไงนะคะ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทีนะคะหมายถึงว่าความกตัญญูกตกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีนั่นเองนะคะทีนี้เราเนี่ยการที่เราเป็นจะแสดงความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเราสามารถทำได้ยังไงบ้างล่ะเราก็อาจจะทำได้ด้วยการที่เรามีความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ถูกไหมคะแล้วก็ตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณนะคะเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ของคุณครูนะคะอ่าทีนี้เราก็ไปหลักธรรมที่สองกันนะคะหลักธรรมที่สองคืออะไรเอ่ยหลักธรรมที่สองก็คือ พรหมามาตาปิตโร ฟังอีกครั้งพรหมา มาตาปิตโร หมายถึงอะไรงงงงกงกงไหมอ่ะพรหมา มาตาปิตโรหมายถึงอ่าพระพระคุณของมารดาบิดา มารดาบิดาถือว่าเป็นพรหมของบุตรนะคะพรหมคืออะไรอ่ะพรหมหมายถึงผู้ประเสริฐนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น มารดาบิดาถือว่าเป็นพรหมของบุตรหมายถึงบิดามารดาเป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขานะคะในการดำเนินชีวิตนะคะพ่อแม่เนี่ยก็จะได้นำหลักพรหมวิหารสี่นะคะมาปฏิบัติต่อลูกนะคะเอ๊ะแล้วพรหมวิหารสี่มีอะไรบ้างเอ่ยพรหมวิหารสี่มีอยู่สี่ข้อด้วยกันบอกอยู่แล้วว่าสี่ก็แสดงว่ามีอยู่สี่ข้อนะคะหนึ่งก็คือมีความเมตตาหมายถึงอะไรอ่ะมีความเมตตาก็คือพ่อแม่เนี่ยปรารถนาจะให้ลูกเนี่ยมีความสุขถูกไหมคะอ่าต่อมาพรหมวิหารข้อที่สองก็คือมีความกรุณา ก็คือคิดจะช่วยให้ลูกพ้นทุกข์เมื่อลูกประสบปัญหานั่นเองนะคะ ต่อมาพรหมวิหารข้อที่สามก็คือ มุทิตา มุทิตาคืออะไร มุทิตาก็คือชื่นชมยินดีกับลูกเมื่อลูกประสบความสำเร็จนะคะอ่าต่อมาพรหมวิหารข้อที่สี่ข้อสุดท้ายคืออุเบกขา มีอุเบกขาคืออะไรอ่ะก็คือรู้จัก วางใจเป็นกลางเมื่อลูกทำผิดก็จะไม่เข้าข้างลูกนะคะจะช่วยสั่งสอนลูกนะคะบอกว่าเออลูกที่ลูกทำมันผิดมันไม่ถูกนะและอ่าก็คือรู้จักวางตัวเป็นกลางไม่เข้าข้างลูกเมื่อลูกทำผิดถูกไหมคะนี่คืออุเบกขาและ นอกจากวางตัวเป็นกลางวางใจเป็นกลางแล้วก็ยังรู้จักปล่อยวางนะคะเมื่อเห็นว่าลูกเนี่ยสามารถช่วยเหลือตนเองได้แล้วก็จะปล่อยลูกให้ลองไปใช้ชีวิตอ่านะคะจะได้มีความเข้มแข็งนะคะเอาละค่ะนักเรียนค่ะสำหรับวันนี้ ค่ะนักเรียนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะเราเดี๋ยวมาเจอกันในสัปดาห์หน้าแต่ก่อนจะจากกันไปนะคะครูมีงานให้นักเรียนทำนิดนึงนะคะอ่าอยู่ข้างหลังคุณครูนะคะทำลงในสมุดนะคะตอบคำถามครูสองข้อนะคะแล้วก็มาส่งในคาบแรกที่เราเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ต้องบายบายขอลาไปก่อนนะคะเจอกันอีกทีนึงในสัปดาห์หน้าแบบตัวเป็นๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย